อิดคะหนูถามเนี่ยค่ะ
ว่า
รู้ไหมคะทำไมยูทูบเบอร์ถึงเขาลงช้าจัง
อืม
อ๋อ บาง บางคนนี่
เน็ตเขาอืดหรือเปล่า
เน็ตเขาอืด Wi-Fi เขาอืดเพราะ
ไม่ ไม่ใช่ เขาตัดต่อ
ตัดต่อ
เขาจะต่ออะไร
ใช่
ตัดต่อเพื่อแบบใส่สติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ มันเป็นวิธีการเทคนิคที่จะทำให้ดูดี
มันเป็นเทคนิคเทคนิค อืม
และดูดัง
อาใช่ๆ
แล้วดูดัง
แม่นี่แม่นี่เอาไปแม่
อนาคตอยากเป็นอะไรอนาคตเนี่ย
อยากเป็นครู
นี่อันนี้ที่
อ๋ออนาคตอยากเป็นครู
เปิดฝาโค้ก
ครูอะไรคะ
อันนี้อ่ะ
ครูคณิต
ครูคณิตศาสตร์เหรอคะครูคณิตศาสตร์ท่องสุคูณได้ถึงแม่อะไรแล้วคะ
แม่สิบสอง
อ๋อแม่สิบสอง
อา ลองสิ
ท่องสุคูณให้ฟังหน่อยสิคะ
แม่อะไร
แม่สิบสองเลยค่ะ
สูตรคูณแม่สิบสองสิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองสองเป็นยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่เป็นสี่สิบแปดสิบสองห้าเป็นหกสิบสิบสองหกเป็นเจ็ดสิบสองสิบสองแปดเป็นแปดสิบ
สิบสองเก้า
แปดสิบ
สิบสองเก้าไปสิบสองเก้าสิ
สิบสองสิบสองเก้าเป็น
เก้าสิบสอง
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดสิบสองสิบเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสิบสองสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองสิบสองสิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
โอ้
โอ้โหเยี่ยมมากเลยอันนี้แค่ชั้นปอะไรประมือประมือประมือ
โฮเยี่ยม ๆ ๆ อา ปรบมือๆอาปรบมือครับ
แค่ชั้นปสามนะคะ
แค่ชั้นป. สามนะครับ
ได้แม่สิบสองแล้วนะคะ
อืม
ต่อไปจะวันต่อไปจะมานำเสนอแม่สิบสี่ใช่ไหม
นู่นลำโบยังไม่ได้พูดเลยลำ
ไอ้แม่สิบสาม
<chuckles>
โบยังไม่
อ่าจำปูจำปูมาให้สัมภาษณ์หน่อยมายังไงจำปูหล่อนะเดี๋ยวนี้เนาะเนาะ
ครับ
รู้ไหมคะ
หล่อไหมคะ
ฮะว่า
ว่า
หล่อ
ทำไมยูทูบเบอร์ถึงลงช้ากว่าคะ
อ๋อ เนื่องจากมันต้องตัดต่อใช่ไหม?
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
เพราะว่าบางคนนะคะ เขาถ่ายไว้หลายคลิปแล้วค่อยเอามาลงทีเดียวหนึ่งคลิป
อ๋อ ใช่ ๆ ครับ ใช่ครับ
ไม่รู้ทำไม
อ่า มันต้องอย่างงั้นแหละ
อืมอืม
อันนี้เป็นคำถามที่
อันนี้ชื่ออะไรคะ
อ่า ได้ใจจากหลานสาวนะครับว่า อ่า ยูทูบเบอร์เนี่ย กระบวนการของเขาหลายอย่างนะครับ
หมาหนูก็ชื่อ
หนึ่ง ไหนจะตัดต่อบางคนจะต้อง
โอนผิด
เอ่อ นำเอาของเก่าลงมาลง อย่างเงี้ยครับ ต้องทา ถ่ายหลายครั้งนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมติดตามที่ช่องบ้านสวนลุงอิดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวมันจะกระ
อ่า เริ่มเริ่ม
เมาคล
ไม่เอาไม่เอาเพลงนี้ไม่เอาเพลงนี้
ีล่า อ่ะเอาเพลงอะไรบอก
อ่าเพลงอื่น อ่ะ
เอาเพลงพักก่อน
อ่ะเพลง อ่ะพักก่อนก็ได้อ่ะ
ร้องเป็นไหม
ไม่เป็น
โอเคมาเอาไม่เอานี้ดีกว่า เอา
ตืดตืดตืด
เอา ไม่ไม่ใช่
ตืดตืดตืด
อ่ะ
ไม่ใช่มันจะเป็น
ตืดตืด
เชียร์ เชียร์เนาะ เชียร์อ่า
มีบริการ
อ่ะเห็นไหมปูมเต้นสวยนะเห็นไหม
อ่าครับ อ่า นะครับนี่
โอ้สุดยอดสุดยอดปูนี่เต้นเก่งมากเลยโอ้โหท่าได้ท่าได้
อ๋อรู้แล้วเพลงอะไรดี
ท่าได้ใจได้
ตื้อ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 
ตืดตืด
ไม่ใช่สิ
เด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 
ไปไปยืนใกล้ๆพี่ปลา
เดเด
เดเดเด
เดเด
อ่า
เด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 
เดเดเด เด
เออ
หอยยะ
ไม่ เอา
เดเดเด
เออ เออ
นะนะนะ
เด เดเดเด
หอยย้อโอ้ยตายแล้วท่าหอยย้อเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย
หอยยะ แต่แต่แต่ แต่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 
โอ้ยมันมีท่าหอยย้อด้วยเหรอป้าเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เหรอ
ได้กระต่าย
อ่ะปูมาดูให้ดูท่าหอยย้ออีกทีดูท่าท่าเดินสิ
ต่อไป เธอทาง
อ่ะเดเดเดปูเร็วๆโอ้ยตายแล้วท่าเดินเนี่ยมันเป็นผู้หญิงผู้ชายไหมเนี่ยเดเดเด
กระเจ
เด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 
หอยยะ
หอยย้อเดเด
หอยยะ
เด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 
หอยยะ
หอยย้ออ๋อมันเป็นนะ
หอยยะ หอย
นะ ลองเปิดเพลงไหม
ไม่ต้องก็ได้
อ่าไม่ต้องเพลง
ถ่ายยัง
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วอ่าเริ่ม
อ่าพร้อม
หนึ่งสอง
โอ้ยเสียง เอาท่าง่ายๆหน่อยสิ เดี๋ยวก็ล้มพอดี
กระโดดไม่ได้ใส่กระโปรงอยู่
กระโดดไม่ได้อะติดพุง
เออ
อะไร
ไป
อ่ะดูดิ
ทำอย่างนี้ได้ไหม
เห็นไหมเออเนี่ยเห็นไหม อ่ะ
อ่ะ
<laughs>
อ่ะ
ชอบใจเนาะ
อ่ะอ่ะ
น้องปลา <laughs> น้องปลา พาคุณป้าออกกำลังกายนะครับเนื่องจากเห็นว่าหุ่น
อะไรอีก
บอกว่าจะทำให้คุณป้าเนี่ยเพรียวเลยนะครับอ่า อ่า อืม น้อง
เราเหมือนผู้ชายออกอ่ะ
อ่าครับ
เหรอเหมือนผู้ชายออกกำลังกายเลยเหรอคะ
ครับเห็นไหม
เอ้ยหยุดก่อน
อ่าท่าที่หนึ่งอ่า
ต่อไปก็
อืม ท่าที่สองอ่า
ความจริงมันทำยาก
อ่าตอนนี้ต้องสลัดขาแล้วนะครับ
มันยากเลย
ความจริงมันยังมีทาง
อ๋อความจริงอ๋อความจริงมีเยอะท่า
อืม เนี่ยอ้าวเอวอ่าหมุนเอวอ่า นะครับ
อ่ะ ตายแน่
<laughs>
ไม่ความจริงมันน่าทำอย่างนี้
น้องปลายต้องไป
เออไม่ต้องทำ
น้องปลายต้องไป
ทำท่าอะไรที่มันเยอะแยะ
ไปออกด้วยไหมอ่า
อ่าดูปูดิทำท่าปูดีกว่า
อ่าอ่า น่ะน่ะน่ะนะครับ
ปูพามาทำสิ
อ่า
โอ้ดีดีโอ้สุดยอดอ่ะท่าปูอ่ะ
อ่ะทำไงปูอ่ะ
ปูในในพาป้าเต้นเมาคลีหน่อยสิ
โอ้โอ้ เอออ่ะ
ป้าปูมาทำป้าพาเต้นเมาคลีหน่อยสิ
<laughs> เราแผนกดูใช่ไหม
อ่าสามสี่เอาเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ คาเชคาน คาเชคานทะลกนั่งมันเอามาบดทะลกนั่งมันเอามาบด มันข่าวัวมันข่าควาย
ไปไหนวะ
เออ
อืม เฉพาะหน้ากากออกก่อนเฉยๆลาดิ
จะสัมภาษณ์ จะสัมภาษณ์หลานสาวนะครับ
อ่ะ สัมภาษณ์หลานสาวนะคะ
อ่าเนื่องจาก
หลานสาวน่ารักมากเลย
จมูกเขาโด่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ดูอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
จะเสริมจมูกอีกอ่ะอ่ะสัมภาษณ์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพูดด้วย
สวัสดีค่ะ
อ่าหวัดดีเอฟซีอ่าแนะนำ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
ธนพรจันแจ่ม
เรียนชั้นอะไรล่ะคะ
สามทับสี่ค่ะ
ปสามทับสี่อยู่โรงเรียนอะไรคะ
อนุบาลสีขอค่ะ
อนุบาลศรีขอรภูมิเหรอคะ อ่า ป้านิ่มว่าจะส่งเข้าประกวดเอ้ยจะส่งไปเรียนสยามกลการไปไหมคะ
ไม่ไปค่ะ
ไม่ไปเหรอคะแล้วแล้วป้านิ่มว่าจะเสริมจมูกให้ประมาณขนาดนี้เอาไหมคะ
ไม่เอาค่ะ
ทำไมถึงไม่เอาล่ะคะ
<laughs>
ยิ่งโตแล้วยิ่งจะสวยนะคะ เนี่ย ดูซิน่ารักนะคะ น่ารักมากเลยนะคะทำมือน่ารัก อืม ดูคนนะสิ
ทำไมทำไมถึงไม่เสริม
เสริมนิดหนึ่ง
ไม่อยากเสริม
ทำไมล่ะคะ
ไม่อยากเสริม ไม่อยากเจ็บอ่ะ
ไม่อยากเจ็บ โอ้ไม่เจ็บ
แล้ว
ไม่เจ็บ
แล้วมันจะหายใจออกเลยเนี่ย ทำไมมันแบนเนี่ย เนี่ยมัน อากาศมันเข้าไปได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ได้
<laughs> หลานสาวอายเลยครับ
ไม่ต้องอาย
<laughs>
ปกติเนี่ยจะเก่งมากนะ
เสริมก็หลายหมื่นนะ
สอบอ่ะปีนี้สอบได้ที่เท่าไหร่คะ
ปีนี้ยังไม่ได้สอบ
ปีที่แล้วสอบได้ที่เท่าไหร่คะ
ได้ที่สอง
ได้ที่สองทำไมถึงได้ที่สองคะ
เพราะมีเพื่อนคนหนึ่งได้เกรดสี่ทุกวิชา หนูได้อังกฤษสามจุดห้าส่วนอันอื่นได้เกรดสี่ทุกอัน
อ๋อแพ้เขาที่เกรดสามจุดห้าหนึ่งอัน
อือหือ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แล้วคิดว่าจะทำยังไงคะ
อืม
ปีนี้จะเอาที่เท่าไหร่คะ
เอาที่สองเหมือนเดิม
อ๋อ เอาที่สองเหมือนเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ที่สองก็จะทำมืออย่างนี้นะคะสู้ๆค่ะ
<laughs> เออ ที่สองเหมือนเดิม
อ่าเพราะว่าทำไมถึงคิดว่าจะเอาที่สองเหมือนเดิมคะ
<laughs>
เพราะว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษ
โอ้ถ้างั้นจะส่งไปเรียนเรียน
โอ้ไม่เอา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 
ไปเรียน <laughs> ไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษเอาไหมคะ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
เริ่มต้นด้วยการฝึกร้องเพลง เอ บี ซี ก่อนดีไหมคะ
<laughs>
<laughs> อ่าสวัสดีค่ะ จบรายการสัมภาษณ์วันนี้นะคะ
อ่าครับ
มาติดตามใหม่นะคะ ชื่อน้องอะไรนะคะ ชื่อน้องอะไรนะคะ
ปลา
น้องปลานะคะ ช่องบ้านสวนลุงอิดนะคะ